สวัสดีค่ะ มาพบกับฮักแพงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำต้มกบนะคะ ไปรับชมเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปใส่เกลือนะคะ มีหอม มีข่าตะไคร้นะคะ มะขามอ่อนนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง ผักกระแยงค่ะ แล้วก็กบนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ กบมีพริกด้วย ใบมะกรูดนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ เราจะตำนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ หั่นตะไคร้ข่านะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่กบลงไปเลยนะคะ ใส่บักขามอ่อนลงไปค่ะ บักขามน้อยนะคะ ใส่ลงไปเลย ต้มกบนะคะ ต้มแบบบ้านๆเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปด้วย รอให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่กบลงไปเลยค่ะ ต้มจนกบเปื่อยนะคะ แล้วก็เอาที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้มจนให้มันเปื่อยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้กบสุกนะคะ กบเปื่อยนะคะ กบน้อยเปื่อยเร็วอยู่จ้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะ ผงชูรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผักบุ้ง แล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะคะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ผักบุ้งนะคะ อร่อยมากๆเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มกบน้อยค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ต้มกบน้อยนะคะ กบนานะคะ ใบผักกะแยงนะคะ ผักขะแยงนะคะ เพื่อนๆ หอมเลยค่ะ ใส่บักขามน้อยค่ะ น้ำมันก็สีขาวๆ เป็นตากินขนาดเลยค่ะ เพื่อนๆ แซ่บๆเลยค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆค่ะ ใส่ผักบุ้งเข้าไปนะคะ แซ่บขนาดเลยค่ะ สูตรเด็ดของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผักบุ้งค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ต้มกบน้อยง่ายๆเลยค่ะ ใส่เกลือรสดีผงชูรสนะคะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักขะแยงลงไปเลยค่ะ ผักขะแยงนะคะ หอมเลยค่ะ ทะลุจอออกมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้นำค่ะ มาค่ะ เอาถ้วยมาตักกินนำกันเลยนะคะ หอมผักกะแยงค่ะ กินข้าวแล้วบ่คะ ถ้ายังไม่กินมากินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ